เหมือนน้าจะเป็นหลินเนาะเขาจะเป็นหลินใส่ปวัดเึนปวัดยทเหหมซื้อว่าจะไหนวัดทาออกบ่ดีดีกุ๊ีันนี้ย้อากับขาวไจ้าเนอหเสแนวนมันี้สาเป็ตลิ่งมากเชกเนาะอันนี้นี

ก็สอนหัวน็ห่ายไลน์ มันนเาจะเป็หลินเนาะเขาจะเป็นหลินใ่ไไปวัดเกินปทงหมอรซื้อว่าจะไหนวัดทิออกบดีดีกูติไปดีกไปดีซื้อว่าจะไหนเจะไปไตตนไปเลนยุวัดโอเคจะมาก็ไปฟร์ขกกอียกียกันำเลียงก็ทินะมนบอมน มีห้องกระสีไปหลินเนาะกระสีปรลินวัดที่เพิ่มสางมาอยู่เมื่อปักซองนี่เนาะยังไหมยังไหมเลยยังไหนี่กระทะนสัชญาลงไปเนาะ Jackie đến này ngay bỏ đá ngoài đấy phải phá đấy Yeah. Ben, Ben, what? À Bọc, bọc, không một bọc một ừ. này bọc bọc một chút con Phía này Hả? Được. Bọc bọc một sức này ยังเอายังเอาจะเรื่อเห้านป็วเล้เนเื่อีไมหหรอาสิขึ้นมาได้เนาะปวดแสปวดแขนใส่ข้ายางก็ปวดแขน <laughs> <Another option. Yeah. laughs> Hold me close till I get out Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna. <laughs> <laughs> Money, thêm đi, vòng yêu kỳ thiêng. Mày em, mày em, mày em, mày mày 我没事。当地的。吧。